สวัสดีครับ ช่วงนี้เราอาจจะได้เห็นข่าวกันบ่อยๆนะครับ เรื่องที่จีนเข้าไปลงทุนครั้งใหญ่ในกัมพูชา หรือว่ามีการซ้อมรบร่วมกันบ้าง คือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย การเปลี่ยนแปลงพวกนี้กำลังส่งผลกระทบโดยตรงมาถึงประเทศไทยของเรา แบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ความท้าทายที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วเราควรจะเตรียมตัวรับมือกับมันยังไง คำถามสำคัญเลยที่เราต้องมาหาคำตอบด้วยกันก็คือ ในเมื่อเพื่อนบ้านของเราขยับเข้าไปใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ สมดุลอำนาจในภูมิภาคนี้มันกำลังจะเปลี่ยนไป แล้วประเทศไทยของเราล่ะครับ จะยืนอยู่ตรงไหน แล้วเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะไปดูผลกระทบในแต่ละด้านเนี่ย เดี๋ยวเรามาปูพื้นกันก่อน มาดูภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงนี้กันสักนิดหนึ่ง เพื่อให้เราเข้าใจที่มาที่ไปแล้วก็บริบททั้งหมดได้ชัดเจนขึ้นครับ คือตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ความสัมพันธ์ของกัมพูชากับจีนมันไม่ใช่แค่ลมปากนะครับ แต่มันแสดงออกมาผ่านการลงทุนระดับมหาศาลเลย ไม่ว่าจะเป็นโครงการพัฒนาเมืองชายฝั่งอย่างสีนุวิล หรือว่าการเข้าไปพัฒนาฐานทัพเรือเรียม ซึ่งโครงการใหญ่ๆ พวกนี้แหละครับ มันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคของเราไปเลย และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากครับ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นการตัดสินใจของกัมพูชาเอง แต่ผลของมันเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในประเทศเขานะครับ แรงกระเพื่อมที่ว่าเนี่ยมันกำลังส่งตรงมาถึงเราเต็มๆเลย ทั้งในมิติของเศรษฐกิจ การแข่งขัน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรื่องความมั่นคงของประเทศเราด้วย โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องใกล้ตัวที่สุดก่อนเลย เรื่องปากท้องของเรานี่แหละครับ นั่นก็คือผลกระทบในมิติของเศรษฐกิจ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ จีนอาจจะมองว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นเหมือนโรงงานแห่งใหม่ที่น่าสนใจมาก เพราะอะไร เพราะว่ามีต้นทุนค่าแรงที่ถูกกว่า แล้วก็อาจจะมีสิทธิประโยชน์ทางการค้าที่ดึงดูดใจกว่าด้วย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าอุตสาหกรรมหลาย ๆ อย่างที่เคยตั้งฐานการผลิตอยู่ในไทย อาจจะถูกย้ายไปที่กัมพูชาแทน และกลุ่มที่จะโดนผลกระทบไปเต็ม ๆ ก่อนใครเพื่อนเลยก็คือ กลุ่มอุตสาหกรรมที่ต้องใช้แรงงานเยอะ ๆ นะครับ อย่างเช่น การผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ หรือแม้แต่เสื้อผ้าและอาหารแปรรูป ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเคยเป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจส่งออกของไทยมาโดยตลอดเลยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะตามมาก็คือ โรงงานอาจจะต้องย้ายฐานการผลิต คนก็อาจจะตกงานมากขึ้น และเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศเราที่พึ่งพาการส่งออกเป็นหลักเนี่ยก็จะชะลอตัวลง นี่คือโจทย์ใหญ่มาก ๆ ที่ทางรัฐบาลและภาคเอกชน ต้องรีบหาทางรับมือกันอย่างเร่งด่วนเลยครับ เอาล่ะครับ นอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้ว ยังมีอีกมิติหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยเนี่ย แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบในระยะยาวมากกว่าด้วยซ้ำ นั่นก็คือความท้าทายด้านความมั่นคงของชาตินี่แหละครับ ประเด็นที่หลาย ๆ ฝ่ายเขากังวลกันมากที่สุดเลยก็คือ การที่จีนอาจจะใช้ฐานทัพเรือในกัมพูชาเป็นจุดยุทธศาสตร์ ซึ่งนั่นจะทำให้จีนมีอิทธิพลทางทหาร อยู่ห่างจากชายแดนของประเทศไทยเราไปแค่ไม่กี่ร้อยกิโลเมตรเท่านั้นเองครับ แล้วมันจะกระทบกับเรายังไง ก็ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับ ถ้าเรามีเพื่อนบ้านที่มีกองทัพขนาดใหญ่มาตั้งอยู่ใกล้ ๆ เราก็อาจจะต้องเพิ่มงบประมาณในการป้องกันประเทศมากขึ้นใช่ไหมครับ ซึ่งเงินส่วนนี้ก็อาจจะมาจากภาษีของพวกเรา หรืออาจจะต้องถูกตัดมาจากงบประมาณด้านอื่น ๆ ที่สำคัญเหมือนกัน อย่างเช่น การศึกษาหรือว่าสาธารณสุข สถานการณ์แบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำให้ประเทศไทยเราตกอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างลำบากมากเลยนะครับ เราต้องพยายามรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจอย่างจีนกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งมันก็เหมือนกับการเดินบนเส้นด้ายเลยครับ ที่ต้องระมัดระวังทุกฝีก้าวเลยจริง ๆ ทีนี้มาถึงเรื่องของคนลงทุนในตลาดหุ้นกันบ้าง เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ เพราะความไม่แน่นอนทางการเมืองแบบนี้เนี่ยมันส่งผลโดยตรงต่อราคาหุ้นเลยทีเดียว สำหรับนักลงทุนแล้ว ความเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์แบบนี้ มันก็เหมือนกับคลื่นใต้น้ำดีๆ นี่เองครับ ที่เราไม่รู้เลยว่ามันจะซัดเข้ามาเมื่อไหร่ ดังนั้นการติดตามข่าวสารแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ในการตัดสินใจลงทุนในช่วงนี้เลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับ หุ้นในกลุ่มที่ต้องพึ่งพาการค้า แล้วก็การเดินทางกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเช่น กลุ่มโลจิสติกที่ต้องขนส่งสินค้าข้ามแดน กลุ่มการท่องเที่ยวที่ต้องอาศัยนักท่องเที่ยวจากจีน หรือว่ากลุ่มรับเหมาก่อสร้างที่อาจจะไปลงทุนในกัมพูชา ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงจากความผันผวนที่ว่านี้ครับ และทั้งหมดที่เล่ามานี่แหละครับ ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายว่า ท่ามกลางสมการใหม่ของภูมิภาคที่กำลังเกิดขึ้น ประเทศไทยของเราควรจะปรับตัวแล้วก็วางหมากในเกมนี้ต่อไปยังไง สรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับ ความท้าทายหลักๆ สาม ด้านที่เราต้องเผชิญก็คือ หนึ่ง. การแข่งขันทางเศรษฐกิจที่รุนแรงขึ้น สอง. ความมั่นคงที่เปราะบางกว่าเดิม และ สาม. ความเสี่ยงในการลงทุนที่เพิ่มสูงขึ้นครับ สุดท้ายนี้ก็เป็นคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในวันที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วขนาดนี้ ประเทศไทยของเราควรจะเลือกเดินทางไหน เราจะยังคงรักษาตำแหน่งเดิมของเราไว้ได้อยู่ไหม หรือว่าเราควรจะมองหาโอกาสใหม่ๆ จากวิกฤตครั้งนี้ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่พวกเราทุกคนต้องร่วมกันหาคำตอบครับ